ผู้ชมค่ะบรรยากาศถือว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะหลังจากทางครอบครัวบรรดาเพื่อนแล้วก็แฟนคลับได้เดินทางมาร่วมส่งอดีตนักแสดงหนุ่มคุณอ๋อมอรรคพันธ์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ บรรยากาศพิธีฌาปนกิจของพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ที่ได้จากไปอย่างสงบในวัย สามสิบเก้า ปีหลังจากต้องต่อสู้อาการป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมาระยะหนึ่งเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะมีครอบครัวมีญาติผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเป็นจำนวนมากที่เดินทางมาร่วมส่งคุณอ๋อมอรรคพันธ์เป็นครั้งสุดท้ายที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร ซึ่งทางครอบครัวได้ทำพิธีเคลื่อนศพนักแสดงหนุ่มจากศาลา สิบสอง เวียนรอบเมรุสามรอบโดยมีพระสงฆ์สามรูปโยงสายสิญจน์ตามด้วยเณรแอมพีรวัตรคุณวรรณภาชัยเจตสฤษดิ์ซึ่งเป็นน้องสาวถือกระถางธูปคุณอมรถนอมณมาศมารดาถือตะเกียงไฟคุณดาเรียเชฟรุกภรรยาถือรูปและคุณพ่อคุณแม่ของดาเรียถือผ้าไตรตามด้วยหีบบรรจุร่างคุณอ๋อมอรรคพันธ์วนรอบเมรุครบสามรอบจากนั้นเจ้าหน้าที่ยกหีบศพขึ้นตั้งบนเมรุและเริ่มพิธีฌาปนกิจด้วยการกล่าวคำอาลัยทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลก่อนจะเชิญแขกที่มาร่วมงานวางดอกไม้จันทร์และทำพิธีประชุมเพลิงในบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าและอาลัยค่ะ
วันนี้บรรยากาศที่โศกเศร้าแต่ก็มีเพื่อนๆดารานักแสดงคนบันเทิงต่างก็ทยอยเดินทางไปร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภาคุณเอสุภชัยคุณแอนทองประสมคุณซีศิวัฒน์นะครับรวมถึงแฟนคลับด้วยแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์โดยคุณมิกทองระยะคุณน้ำระพีพัฒน์คุณเอ็กซ์ทิตินันคุณเชนทวัฒน์สันแล้วก็คุณน้ำหวานกันนาพรนะครับเปิดใจถึงคุณอ๋อมอรรคพันธ์บอกว่าวันนี้ทุกคนตั้งใจมาส่งพี่อ๋อมซึ่งแฟนคลับก็มาเยอะซึ่งคุณอ๋อมนั้นมีคนรักเยอะมากเชื่อว่าพี่อ๋อมน่าจะรับรู้ว่าทุกคนรักพี่อ๋อมมากวันนี้ขอให้พี่อ๋อมเดินทางด้วยรอยยิ้มและขอให้กลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่ทุกคนรักอ๋อมมากจริงๆครับ